นี่ดูคตินะครับคันละเป็นแสน ไม่ใช่ฮอนด้าวี
แล้วแล้วตรงไหนอีกที่เอาดูเจ้าของรถดู
ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สภ.เมืองนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
อ๋อตัวนี้แตกเนาะ
นะครับ
จะได้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจตำรวจหลายๆคน
นะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมครับน้อง อ่าถูกยึด
เขาไป
อ่ารถนะฮะ
ดูแล เขาด้วยนะครับการที่ท่านยึดรถมาแล้ว
อืม
รถ
เพราะว่า
ข้อหาท่อเสียงดังนะแต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้ใช้เครื่องตรวจวัด แต่อย่างใดนะฮะ
ยังยัง
น้องเขาก็นี่ฮะเจ้าของรถนะฮะ
บิ๊กไบค์เขาเรียกบิ๊กไบค์เนาะกี่กี่ซีซีครับ
เจ้าของรถนะ
คือคือ
แปดร้อยกว่าครับแปดร้อย
จริงๆข้อกล่าวหานี้มันไม่สมเหตุสมผลเพราะว่า
เอกสารทุกอย่างครบ ครับ
รถถ้าบอกว่าแปลงสภาพเนี่ย คือสภาพที่จดทะเบียนมันมี
อืม
อะไรบ้างนะ
อืม
หน้านี่
ที่ประกอบมีอะไรบ้างมีท่อเสียมียางสองเส้น
อืม
นะครับแล้วก็มีโครงคัสซีมีเลขเครื่องมีอะไรอันนี้เขามีครบ
อืม
แต่ท่อเขาเปลี่ยน
อืม
คือ การที่ตำรวจจะกล่าวหาว่ารถดัดแปลงสภาพเนี่ย
อืม
ท่อมันมีไหมเขาถอดท่อออกไหมถ้าเขาถอดถ้าคุณกล่าวหาว่าเสียงดังเนี่ย
อืม
เมื่อยึดรถเข้ามาแล้วมาถึงโรงพัก
ครับ
ตรวจสอบแล้วมันไม่ดัง
ต้องต้องใช้เครื่องวัดไหมครับ
อ่าแต่ถ้าแต่ตอนที่กล่าวหาเนี่ยคุณต้องมีเครื่องวัด
เครื่องวัด
อ่าแล้วก็ต้องมีกราฟเนี่ยที่จะต้องให้ชาวบ้านคนที่เขาถูกยึดรถเนี่ยว่าอ้าวเนี่ยของคุณดังกี่เดซิเบลเกินเก้าสิบห้าหรือไม่
อืม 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 ครับ เกินเก้าสิบห้าอ่า
อันนั้นมันจะเป็นข้อกล่าวหาที่สมบูรณ์มันไม่ใช่ว่า พอตำรวจยืนบอกแล้วตำรวจชอบพูดนะบอกว่าเป็นความผิดซึ่งหน้าซึ่งท่อไอเสียเขาก็มี
อือฮึ
ถ้าจะกล่าวหาว่าดังเนี่ย
เนี่ย
เกิดมันเสียศูนย์เลยมา
อืม
อ่า
คือตำรวจประเทศไทยเนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าถ้าเห็นท่อสวยๆ
อืม
กลับกลายเป็นว่าไปกล่าวหาว่าดัดแปลงสภาพรถ
สงสัยเลย
คือไม่รู้คือตำรวจไม่มีเงินซื้อท่อเหมือนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม
นะเพราะว่ากล่าวหามันไม่สมเหตุสมผล
ครับ
นะคือคุณจะจับเนี่ยคือจับได้เฉพาะ
อืม
ใช่ครับ
เสียงดัง
เสียงดังแต่ต้องใช้เครื่องตัดวัดตรวจวัด
อ่าถ้าเสียงมันดัง ถูก
ไม่เกินเก้าสิบห้าเดซิเบล
อ่า แล้วเครื่องวัดก็ต้องได้มาตรฐาน
คุณ จะใช้หูฟัง
อันนั้นมัน แม่มันเอาหูเป็นมาตรฐาน
นะ
แล้วจับประชาชนอย่างนี้แล้วยึดรถเข้ามาเนี่ยเจ้าของรถเขาไม่พอใจถึงแม้ว่าวันนี้ทางทีมนักรบด่านเถื่อนหรือบก.
ครับ ใช่อ่า ครับ อือฮึ ครับ
สืบสวนอาชญากรรมนะบก.ข่าวเขาเขามาเห็นสภาพอย่างนี้แล้วมันทำให้
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
สะท้อนใจว่าการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการเนี่ยได้ผ่านการอบรมหรือไม่การที่จะกล่าวหา
อือฮึ อ๋อ
กับพรบจราจรเนี่ยเขาให้อำนาจสองอย่างว่ากล่าวตักเตือนก็ได้หรือจะออกใบสั่งก็ได้
อือฮึ อ่า ครับหรือเอาไปสั่งก็ได้อ่า
นะครับไม่ใช่ว่าเอะอะก็จะยึดรถมาตรวจสอบ
เอ๊ะ อันนี้เขาออกทั้งใบสั่งแล้วก็ทั้งใบตรวจยึดนี้อันนี้ สมควรแก่
ไม่น่านะฮะไม่น่าจะสมเหตุสมผลแล้วก็อำนาจผมว่าไม่น่าจะใช่
ไม่น่า อืม อืม
นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวช่วยถ่ายให้น้องเขาด้วยว่าตรงไหนที่น้องเขาสงสัยว่ารถเขาไม่
ครับ อ่ะ อันนี้น้องเจ้าของรถมา
มีจุดหนึ่งอยู่ตรง ตรงนู้น
อืมเจ้าของรถน้อง
อ่ะน้องน้องอันนี้เจ้าของรถนะครับท่านผู้ชมครับนี่เจ้าของรถน้องอ่ะชี้รถรถของน้องใช่ไหมฮะอันนี้ชี้ดูชี้ดู อ่ะตรงไหนบ้างฮะเสียหายครับตัวนี้
นี่ครับ
จริงแล้วกรณีแบบนี้มันเกิดมันเกิดขึ้น
อือฮึ นี่ได้ไหมรอย
เกิดขึ้นทุกพื้นที่
อ่านะฮะ
รถผมล้างมาก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม ครับ นี่รอย อันนี้รอย
เห็นชัดครับเห็นชัดครับ แม่ชุดชุดฝั่งเนี้ยฝั่งนั้นก็อันนั้นแต่รัดมาเลย
อ๋อ อันอันนี้ใช่ไหมรอยนี้ใช่ไหม
ใช่ครับนี่ก็ใช่
อันนี้ใช่นะ ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ถูก
ต้องถามเขาว่าเขาเอาทุกมายังไง
คือ
อ่าถูกจับกุมของเจ้าหน้าที่มีมีตั้งแต่วันไหน
ประเด็นประเด็นคือน้องทำใจไม่ได้
โอ้ย
อยาก
ผมตั้งแต่ให้ผมมาผมไม่
อือฮึนี่ครับเจ้าของรถนะครับท่านผู้ชม
ผมไม่ยอมตั้งแต่ให้เอามาตั้งแต่แรกแล้วครับ
ก็คือก็คือถ้าสมมติว่าอ่ะถามกันต่อหน้ากล้องเนี่ย
อืม
ครับ
ถ้าน้องจะเรียกร้องค่าเสียหายให้คนที่นำรถเรามาโดยที่เราไม่ได้มาด้วยเนี่ยจะเรียกร้องเท่าไหร่
ผมก็ต้องมันเสียหายตรงไหนผมก็ต้อง เอาตามตามนั้นเลยครับที่ราคา
ไม่ใช่
นะประเมิน
ศูนย์นะครับ
เอ่อราคาราคาเนี่ย
ราคาประเมิน
ราคาศูนย์เลยครับ
ไปศูนย์เลยใช่ไหมก็คือ
ก็เช็คให้เขาเช็คเองก็ได้ว่าราคาชิ้นหนึ่งเท่าไหร่
อืม
อ่าอ่า
อืม
เพราะว่าเป็นรถนอกใช่ครับ
ก็คือก็คือ ตอนนี้
นำเข้าครับเป็นจาก
ตอนนี้เรายังไม่สามารถที่จะบอกราคาได้ใช่ไหมเราต้องเอารถเข้าศูนย์ก่อนใช่ไหม
อิตาลีครับอิตาลี ชิ้นรถนำเข้าหมด ใช่ครับ
อ่าต้อง
อ่ะโอเคตามนั้น
ป๋าป๋าต้องไปเบิกอยู่ที่อิตาลีนะเพราะว่าดูคาติเนี่ยเป็นเป็นสัญชาติอิตาลี
อืมต้องให้ศูนย์ตีราคาก่อน อันนี้เป็นรถนำเข้าใช่ไหมรถนำเข้าไหม
อันนี้งานงาน
รถนำเข้านะครับท่านผู้ชม
งานเข้า
ใช่ไหม
ครับ
เออการทำ
ต้องไป
งานรับผิดชอบนี่ก็งานเข้าเลยนะ
สี
ครับขณะนี้เราอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะครับสภ.
คือถ้า
เมืองนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้
service ครั้งหนึ่งก็หลักสามหมื่นอ่ะ
น้องถูกจับกุมนะฮะใน
ตามที่
แจ้งข้อหาว่า
เอาที่สบายใจ
ท่อเสียงดังนะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีเครื่องตรวจวัดท่อเสียงดังแต่อย่างไรนะฮะแต่ก็ถูก
อย่างนี้ผมรับไม่ได้อยู่แล้ว
แจ้งข้อกล่าวหาไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะฮะแล้วก็ดัดแปลงสภาพรถนะฮะ และแจ้งว่าแจ้งรถ
ไม่แล้วว่าผมใส่ร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ผมเอารูปมายืนยันแล้วอันนี้กันเลยเพราะผมมั่นใจ
คันนี้นะฮะถูกระงับ การใช้รถนะฮะถูกระงับการใช้รถแต่ทาง น้องเขาได้เช็คไปแล้วนะฮะที่ขนส่งนะฮะว่ารถคันนี้นะฮะ
ใช่ถ้าอย่างนี้มาก็คือ แขนชุดฝั่งนี้
ในระบบของการขนส่งทางบก
ไปเหยียบเพื่อไปยังไงถ้าขับมาผมสบายใจ
ยังมีสภาพปกติฮะใช้งานได้ปกตินะฮะไม่มี
รถมันหนัก
ในคำข้อกล่าวหาของเจ้าหน้าที่ว่าถูกระงับรถแต่อย่างใดนะฮะถูกระงับการใช้รถแต่อย่างใดนะฮะ
ผมให้เลยห้า
ผมอยู่กับพี่วินัยเนี่ยเราขับรถเนี่ยเรา
เนี่ย
เราจะรู้ว่ารถเรามีบาดแผลยังไง
ตั้งแต่วันไหนครับถูกจับมาตั้งแต่วันไหนครับ
แต่วันที่สิบครับ
วันที่สิบอ่าวันที่สิบตุลานะครับท่านผู้ชมครับจนวันนี้ก็สิบสองนะฮะทั้งทั้งที่น้องเขาก็ได้อ่า ชำระค่าปรับแล้วแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ยอม
ถ้าเขาบอกว่ายกถ้าเขาบอกว่ายกมา
อ่าก็ยังไม่ปล่อยรถนะฮะก็ยังไม่อ่าขึ้นรถน้องเขานะครับวันนี้ก็ทางทีม
เขาบอกยกมาผมไม่ให้เลย
อ่าสมาคมนักรบด่านเถื่อนนะครับทางทางท่านอาจารย์เกรียงไกร ไทยอ่อนนะฮะก็ได้ส่งทีมงานมา อ่าเข้าช่วยเหลือน้องนะในครั้งนี้นะ นี่นะฮะคันนี้นะฮะดู ดูกระติกใช่ไหม สภาพรถก็มีร่องรอยนะฮะท่านผู้ชม
มาเลยใช่ครับผมก็ล้างมาแล้ว
อืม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  อ่ามีร่องรอยนะ
น่าจะรัดมา
อืม ไป
มัดใช่
ไปไปนอกไปข้างหน้า
มันมัดแล้วไอ้ตัวนู้นน่ะมันจะโดน
ใช่รัดรัดท่อ
เนี่ยท่านผู้ชมครับ
เดิมมาจากมันเลยนะไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น
เป็นเจ้าของรถนะครับนี่เป็นน้องเจ้าของรถนะฮะ
มาอย่างนี้เลย
เป็นเจ้าของรถนะ
ผมอยากแล้วขี่มาผมผมกลัวเขายกมานั่นแหละ
เนี่ย
ผมอยากถามไงว่า
น้องเจ้าของรถนะฮะท่านผู้ชม
ใช่ครับมันโดนแบบนี้ชัดเจน
เนี่ยท่านผู้ชมครับดูกันชัดๆนะฮะดูกันชัดๆตอนนี้ก็ได้รถออกมาแล้วนะฮะท่านผู้ชมได้รถคืนแล้วนะฮะแต่เรื่องคดีก็ ว่ากันไปนะ คันนี้นะฮะ
มันจะไปอยู่ มันต้องรัดอยู่แล้วเพราะว่าตั้งมัน
เห็นไหมท่านผู้ชมครับ
รถจริงอ่ะจอดนานมันก็ขึ้นสแตนผมขึ้นสแตนไว้
อันนี้พี่หนุ่มเองก็ขับไม่ไหวนะ <laughs> แรงกลัวนะกลัวไปน้องเอาไปที่หน้าข้างหน้าเลยปะ แต่เครื่องติดหรือเปล่าไม่รู้ หลายวันนะท่านผู้ชมครับจอดไปหลายวันทั้งที่น้องได้ชำระค่าปรับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไปจากหน้าเลยเนาะ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปเดี๋ยวไปดูข้างหน้าอีกที ดูข้างหน้าอีกทีนะฮะนี่นะรถน้องครับ ตั้งแต่วันที่แปดตุลา วันนี้ก็ วันที่สิบสองตุลานะ ก็สี่ห้าวันนะครับท่านผู้ชม ไม่ยอมคืนรถให้น้องเขานะตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ ผู้จับกลุ่มน้องเขานะตรวจตรวจรถเขาน้องเขาก็ต้อง ว่ากันไปฮะตาม กระบวนการ อันนี้ก็ได้ อืม เนี่ย ชิดชิดหน่อยอ่าชิดชิดซ้ายไปเลยอ่าแล้ว หลบหลบหน่อย ดูกระติกดูกระติกนะรถนำเข้านะราคา อ่าราคารถใหม่น้องเขาจะแจ้งว่าสี่แสนนะฮะสี่แสนอันนี้เป็นมือสองมือสามนะฮะแค่น้องก็ซื้อกันสดนะ เอกสารมีครบทุกอย่างนะฮะ เล่มก็มีอ่ะ เนี่ย
เหลือยัง
อีกคิวนึงอีกคิวนึง
เนี่ยท่านผู้ชมดูกันอีก
อันนี้เราไม่ได้พิการนะจอดตรงนี้ไม่ใช่
รถคันนี้สวยฮะสวยใช้ ก็มีรอยนะฮะร่องรอยนะฮะร่องรอยการเสียหายนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เอามาไว้ที่โรงพัก ตอนที่ในระหว่างถูกจับกุมนะฮะที่แยก น้องก็ไม่ได้ขับมาเองนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจขับมาให้นะ นำมาจอดไว้ที่ สภ.เมืองจังหวัดสมุทรสาคร เนี่ยท่านผู้ชมครับ เนี่ย
เนี่ยข้อกล่าวหาที่บอกดัดแปลงสภาพรถเนี่ยเฉพาะท่อไอเสียมันไม่น่าใช่
อืม ครับ ไม่ใช่ครับ
มันกล่าวหาประชาชนแบบไม่สมเหตุสมผล
นะฮะ อ่าฮะอ่าไม่
ถ้าดัดแปลงเออมันถ้ารถคันนี้มันมาใส่แป้นนะต่อหางเดลเลอร์ไอ้นี่ดัดแปลง
ครับ อืม อืมอืม
อ้าว
ไอ้ขอขอขอเอกสารที่ไอ้บันทึกจับกุมหน่อยดิไอ้ที่มันเขียนให้น่ะข้อหาอะไรบ้างพี่หนุ่มขอดูหน่อยแป๊บนึง
สองล้อ อ่า
ดูไหม
ใช่ไหม
<laughs> มันอยู่ในเครื่องนี้
แล้วมีท่อไอเสียองค์ประกอบมันอยู่ในสมุด
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไร นะ
ก็คือเป็นรถจักรยานยนต์เออถ้ามันต่อ
เนี่ยท่านผู้ชมครับ
เขาเป็นมาต่อต่อพวก
คือ ถ้าต่อพ่วงอันนั้นดัดแปลง
อ่า
ใช่ไหมถ้าต่อพ่วงนี่ดัดแปลงผิดกฎหมายแต่ส่วนมากเขาก็ไม่จับกัน
อืม
ใช่ไหมถ้าเอาเอาจากสองล้อที่เขาจดทะเบียนมาสองล้อแล้วอยู่ๆปุ๊บไปใส่สามล้อเข้าไปอันนั้นดัดแปลง แต่นี่มันก็เดิมๆเนี่ยมันมีสองล้อมีเครื่องยนต์มีแฮนด์มีเบรกมีคลัตช์ครบทุกอย่างดัดแปลงตรงไหนวะ
อืม กระจก อืมกระจกก็มีนะฮะ
ดัดแปลงตรงที่
ครบทุกอย่างนะ
ไอ้น้องมันมีเงินซื้อท่อที่มันสวยขึ้น
บ่แม่น บ่แม่นถือๆนี่นี่ผมมีบอกให้นี่
เออแล้ว
ต่อต่อคาร์บอนอีกแล้วนะ
อ่า
คาร์บอนครับคาร์บอน
อืม
แม่นบ่
คาร์บอน
คาร์บอนไททีครับ ไททีอีกตั้งหาก
อืม
ไททีครับ
โอ้ในนี้
นี่ขนาดป้อมขนาดป้อมไม่ได้ขี่บิ๊กไบค์
น้องเขารู้ รู้เรื่องอะพี่หนุ่มเองไม่ค่อยรู้เรื่องพี่หนุ่มไม่ค่อยรู้เรื่องเสีย
รู้ครับว่า
ใช่ไหม
ไม่ใช่คาร์บอน
เออ
ครับคาร์บอนไททีครับที่เป็นพยานนะรถผมใหม่นะ
ครับ
เนี่ย
อือฮึ
ไม่ได้กล้องอะไรนะดูลักษณะ
อ่า อืม
ตรงมันไม่ได้มีรอยมีอะไรนะใหม่กิ๊กนะครับ
อ่า
ครับ ผมที่ถ่ายรถผมใช้งานปกติ
อืมเนี่ยฮะท่านผู้ชมเนี่ยน้องเขาให้ดูฮะรถเขาไม่เคยมีร่องรอยนะตั้งแต่โดนจับกุมมาก็มีร่องรอยนะฮะได้รับความเสียหายเป็นบางส่วน
ครับ ครับคลิปนะครับ มีหมดครับ แตกก็ไม่แตกครับ มั่นใจว่าไม่แตก ฮาร์เลย์นะครับ
อืม
ติดไฟแดงคนรักรถก็รู้อยู่แล้ว
นะน้องเจ้าของรถครับคนนี้นะฮะ
โอ้ยเช็ดล้างผมล้าง
น้องอ่าสมาน
ตลอดครับล้างผมก็เข้าร้าน
ชื่อชื่ออะไรนะน้องชื่อสมานใช่ไหมเลยอะไรเออน้องสมานนะครับท่านผู้ชมน้องสมานนะได้
ล้างตลอด
อ่าร้องขอความเป็นธรรมไปฮะไปยัง ท่านอาจารย์เกรียงไกร ไทยอ่อนนะฮะ วันนี้ทางทีมงานของสมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมนะฮะแล้วก็ผู้สื่อข่าวเองก็ได้เข้ามานะครับเกาะติดสถานการณ์นะฮะในการแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ จราจร แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนนะครับ ในคดี ต่อไปนะ นะครับ เนี่ย
มีมีมีบีเอ็มกับปกติ
อืม อืมอืม เนี่ย นะ นะฮะสวยนะฮะสวยฮะ
ก็ก็เอาเอา
อืมสวยมากนะ
เอาง่ายๆไอ้น้องนี่มันก็น่าจะชอบในใจมาตั้งแต่เป็นเด็กใช่ไหม
ก็มีพี่น้องนะฮะ นะ ประชาชน
อยากได้ขนาดนี้ยังต้องหวานอกอด
ก็ทีมงานนะครับมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะฮะ อ่าสวัสดีครับคุณแจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเออเออในคดีนี้อ่าจะอ่าดำเนินการยังไงต่อครับ
ก็
เอาเอาข้างๆตอบได้ก็ตอบตอบไม่ได้ก็
เราดำเนินการ ทุกกรณีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้
อืมครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้จับกุม
ผู้จับกุม
ไม่ว่าจะเป็น
พนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เปรียบเทียบปรับนะครับ
แล้วก็พนักงานเปรียบเทียบปรับ เวรอืมทุกคนที่ควรเกี่ยวข้อง
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็มีประเด็นเพิ่มขึ้นมาคือรถน้องเขาเสียหายอันนี้เราก็จะแจ้งความในส่วนของเรียกร้องค่าเสียหายตามหลัง
อ่ารถน้องเสียหายด้วย ค่าเสียหายอ่าน้องแพ่งอีกต่างหากโอเคครับนี่ครับคุณแจ็คครับเป็นอ่า รองประธานสมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะให้พาดูบรรยากาศ ไปพลางก่อนนะฮะ ไปพลางก่อนตอนนี้เราอยู่ที่ สภ.เมืองนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ มีหลายท่านนะครับที่เดินทางเข้ามาช่วยเหลือน้องในครั้งนี้นะฮะในวันนี้นะ
ตำรวจได้ตำรวจต้องบอกว่า
อ่านออก
บก ไหนบกเนี่ย มันไม่เกี่ยว
ถ้าเกิดมันพังขึ้นมาแบบนี้บางทีตำรวจไม่มีตำรวจหรอกผมไม่ได้บอกว่าเขาโง่นะ
โอเค อ่าฮะ ครับสวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพจหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมนะครับขอขอบพระคุณนะฮะที่ ติดตามนะฮะ ทางเพจสืบสวนข่าวอาชญากรรมนะฮะ
เก่าเกินไป
ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือน้องนะฮะประชาชนที่ ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะฮะ
เสียนะไปร้านปะบุเขาก็ไม่ปะให้มันต้องซื้อท่อใหม่มาใส่
นะท่านผู้ชม เมื่อ สองชั่วโมงที่แล้วนะฮะก็ได้ขึ้นขึ้นไปคุยกับท่านรองนะฮะท่านรอง
แต่เป็น
และนำเรียนท่านรองทราบ
ถ้าเป็นชาวบ้านที่ไม่ไม่
นะฮะ เดี๋ยวท่านรองก็มีคำสั่งนะฮะให้อ่า ทางเจ้าหน้าที่นะฮะ มาไขกุญแจเอารถออกมาให้น้องเขานะครับท่านรองขอบคุณท่านรองนะครับขอบคุณท่านรอง
รถเขาซื้อมา
อ่าสภ.เมืองจังหวัดสมุทรสาครฮะผมก็ขออนุญาตฮะไม่ได้ถามชื่อท่านรองนะฮะขอบพระคุณท่านมากๆนะครับท่านรอง
นะครับเขาไว้ใจกัน
อ่า ท่านรอง
อ่ะแล้วมีให้เขามา
โอเค
ไม่
อืมนะ
นี่แหละเพราะผมไม่ให้รถเพราะอย่างนี้แหละครับเพราะกรณี
เออ
นะครับนะครับ
อย่างนี้เลยครับ คุณจะเอาตังค์ผมกี่บาทผมไม่สนแต่ผมบอกว่าผมอยาก
เนี่ยท่านผู้ชม
ครับอย่างนี้แหละ
ขยับรถ
น้องเขาก็ได้
ไม่ยอม
รถเขาได้รับความเสียหายนะฮะ คือตอนโดนจับครั้งแรกอ่ะน้องเขาไม่ได้ขับมาเองนะฮะ
ใช่ครับ
เอ่อไม่ได้ขับมาเองทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำรถน้องเขามาจอดไว้ที่
นี่ผมก็ ซื้อสดก็คือกู้เงินจากโรงงาน
อ่า จุดจอด ในสถานี
หลังสดแล้วมันจบที่ผมแต่เขามาจอดเสียอย่างเงี้ยใครรับผิดชอบผมต้องรับผิดชอบ
อ่าตั้งแต่วันที่แปด น้องเขาก็ไปชำระค่าปรับเรียบร้อยนะแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังยืดเยื้อนะฮะ
หนึ่งเลยตากฝนหนึ่งวัน
อ่ายังไม่ยอมให้รถน้องเขานะฮะ
จริงมันต้องมีผ้า
จนในวันนี้นะฮะล่าสุดก็ท่านรองนะได้มีคำสั่งนะ
ผมผมอยู่จอดอยู่หัวกับวิ่งสแตนแล้วก็ผ้า
ให้เจ้าหน้าที่นะฮะ ปลดล็อกนะฮะ จากคอก เก็บของกลางนะฮะเก็บรถในของกลาง
ถามว่ามัน มันแหง มันก็เป็นอย่างนี้
คืนให้น้องเขานะฮะแต่ช่วงเรื่องคดีนะฮะเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะที่ผมได้สัมภาษณ์คุณแจ็คไปแล้วนะฮะเรื่องคดีก็ว่ากันไป ใครมีส่วนรับผิดชอบบ้างก็ ตามนั้นนะฮะทุกคน ต้องได้รับความเป็นธรรมนะฮะการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะฮะ ต้องอยู่ในขอบเขตของ กฎหมายและอำนาจเท่าที่มีนะฮะ
กินลาบผมเฮ็ดงานนะครับ
จะทำเกินขอบเขตหรืออำนาจ ไม่ได้นะครับเพราะประชาชน นะฮะก็
ใช่เอาผมเท่าไหร่ขอผมเฉยๆก็ให้ตังค์อ่ะแต่ผมบอกว่า
เดือดร้อนนะฮะ
แค่รอผม
นี่ครับ
มันมันเจ็บที่ใจเนี่ยเนอะ
ท่านผู้ชมครับ
เสียค่าปรับพันยังไม่ว่าเลย
เนี่ยดู
เออไม่
แต่มันเจ็บที่ใจ
ขอผมไม่เฉยก็ได้ตังค์พันหนึ่งอ่ะ
โฟกัสรถนะโฟกัสรถนะฮะ
ก็ว่า
โฟกัสรถฮะ พี่หนุ่มยังชอบเลยฮะ เออสื่อเองยังชอบเลยฮะเออแต่คงไม่ไหวฮะขับไม่ไหวฮะขับไม่ไหว
ยกมาแน่นอนแล้ว
น้องเขานี่นี่ฮะสีถลอกนะฮะ
ถามว่าผมอยากยกกล้องอ่ะถ้าบอกว่ายกมาผมขอยกกล้องตอนยก
เนี่ยสีถลอกนะฮะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีนะตรงนี้นะฮะ
ผมให้ห้าคน ไปเอาใครมายก
มีร่องรอยสงสัยจะเป็นหัวเข็มขัด หัวเข็มขัดของเจ้าหน้าที่นะฮะหัวเข็มขัด
เครื่องล้วน
ตรงนี้ที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะฮะ
มันบ่ได้สนใจ
น้องเขาจึงติดใจอยู่นะฮะติดใจ
แล้วตั้งอยู่เฉยไม่อยู่นะครับต้องรัดต้องอย่างนี้แล้ว
อืมจึงติดใจอยู่ฮะ อ่ะส่วนนี้นะฮะท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะมองไม่เห็นนะครับนี่แตกนะฮะ
เออครับ
ตัวนี้จะแตกนะฮะรอยร้าวนะฮะแตกนะฮะ
ตาเลย เอาที่
เนี่ยแตกนะฮะรอยร้าวรอยแตกนะฮะ
เอาเอาขึ้น
อยู่รถน้องเขายังไม่มี อ่าร่องรอยอะไรเลยนะฮะเพราะน้องเขาเป็นคนที่รักรถนะฮะ นี่ราคารถใหม่เนี่ยสี่แสนนะครับทราบมาว่าสี่แสนนะฮะ เอออันนี้เป็นรถมือสองมือสามนะฮะนี่น้องก็ซื้อเงินสดมานะ คือมีเล่มมีอะไรเอกสารเรียบร้อยแค่รอโอนรออ่า ไปแค่ อ่าจดทะเบียนแค่นั้นเองฮะต่อภาษีแค่นั้นเองฮะ อ่าจริงๆว่าพรบขาดนะฮะก็ปรับแค่ไม่เกินห้าร้อยบาทนะฮะ แต่นี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาน้องเขา โอ้โห มากมายก่ายกองนะ ก็เสียค่าปรับไปแล้วนะฮะเก้าร้อยบาททั้งหมดนะ แต่ก็ยังไม่ปล่อยรถน้องเขาอีกนะเมื่อวานน้องเขาไปเสียค่าปรับ นะก็ยังไม่ปล่อยฮะยังไม่ให้คืนรถน้องเขา ในที่สุดในวันนี้นะฮะ ทาง ทีมงานฮะสมาคมนักรบด่านเถื่อนนะฮะก็ได้เดินทางเข้ามาช่วยเหลือฮะตามที่น้องเขาร้องขอนะครับแล้วก็ทางท่านอาจารย์เกรียงไกร ไทยอ่อนนะฮะ ได้ <coughs> มี แนวทางนะให้ เดินทางให้สมาชิกนะฮะ เข้ามาช่วยเหลือน้องเขานะฮะ รถน้องเขาต้องใช้งานนะฮะอย่ามา กักไว้ตั้งหลายวันนะฮะ อืม อ่านะ เห็นไหมโอ้สวยครับสวยสวยสวย <laughs> สวยมากเนี่ยสมาชิกเรา อันนี้คุณป้อมป้อม เนี่ยคุณป้อมนะน้องป้อมประนอม ป้อมประนอมครับแม่ป้อมประนอม โอเคนะเนี่ยนะอ่าน้องมานะนะฮะ อ่ามานะ เล็ก อ่า เนี่ยก็มีหลายนายนะ อืม อืม โอเคนะ อ่านะดัดแปลงสภาพนะว่าดัดแปลงสภาพท่อเสียงดังเนี่ยประมาณ นะภาษีขาดนะ เออ นะ เนี่ยท่อนะเนี่ยท่อตรงนี้แต่เจ้าหน้าที่ว่าท่อเสียงดังนะแต่ไม่ได้ใช้เครื่องวัดนะฮะ แต่ลงในใบจับกุมเป็นเสียงดังนะฮะดัดแปลงสภาพรถและรถคันนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าไม่ได้ใช้ถูกระงับนะถูกระงับ การใช้งานนะฮะทางน้องเขาเช็คทางการกรมการขนส่งทางบกรถทะเบียนนี้ยี่ห้อนี้ของน้องเขาเนี่ย ในข้อมูล ในข้อมูลของทะเบียน ของกรมการขนส่งนะฮะ ไม่มีการถูกระงับ เหมือนอย่างเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาน้องเขาไว้นะฮะ นี่ อ่านะฮะ นะก็มีร่องรอยทั้งความเสียหายนะฮะไอ้ตรงข้างไอ้ กันศาสตร์ข้างหน้า บางโคนข้างหน้าก็มีรอยนะฮะมีรอยแตก นะมีรอยแตก นี่นะฮะ คันนี้นะฮะ อ่ะสวยนะตอนนี้อยู่ในระหว่างนะครับการ ดำเนินการนะครับ ทางกฎหมาย กับทางเจ้าหน้าที่นะฮะที่ จับกุมนะฮะน้องเขาในวันนั้นนะฮะ เราต้องรอครับวันนี้คงดึกหน่อยนะฮะ อ่าเดี๋ยวคืบหน้ายังไงนะฮะพี่หนุ่ม มาเดี๋ยวคืบหน้ายังไงเดี๋ยวคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพี่หนุ่มก็จะขอลงไลฟ์ไว้แค่นี้ก่อนนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ อ่าสภ.เมืองนะครับจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ โอเคนะครับเป็นภูธรภาคเจ็ดนะฮะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
แต่ผมรู้ว่าทำไมทำไมยึดว่า ว่า รู้ว่า